สวัสดีครับ ผม Leader One หุ่นยนต์ผู้นำจิตอาสาแห่งการเปลี่ยนแปลง หน้าที่ของผมคือเป็นหัวเรือใหญ่ และชี้นำแนวทางการดำเนินงานของชมรม To Be Number One ให้เดินก้าวหน้าอย่างมั่นคงด้วยความรับผิดชอบและความโปร่งใส ปึ้ง และมีเป้าหมายอย่างชัดเจน ผมคือหัวใจหลักของการดำเนินงาน และการขับเคลื่อนทีมงาน และไม่เคยปล่อยให้ใครนั้นหลุดออกจากสายตา
ปรบมือ เดินมาค่ะ เดินผ่านตรงไหนโบกมือ ปรบมือให้กับหุ่นยนต์ ปรบมืออีกครั้งค่ะ